สวัสดีครับอยู่กับ channel Vinnieiiz ครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Ragnarok Online ครับผม วันนี้นะครับผมเรามาดัน Wolfchef Lab นะผมก็วันนี้มีเพื่อนเข้ามาขอเก็บ quest ด้วยก็เป็นตี้ใหญ่หน่อยครับผมว่าไปดูกันวันนี้จะมันหรือเปล่าคนมันเยอะผมว่ามันน่าจะจบเร็วนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปลองดูนะครับผมไปครับลุยครับเข้าแล้วเหรอ
ไปแล้วโว้ย
เข้าแล้วเหรอ
ได้เว้ย
อุ้ยเข้าไม่ได้อุ้ย เฮ้ย
อะไร
โอ้ยไม่ได้เป็นปกติเป็นหัว
เดี๋ยว เอาสิ
<laughs> ตื่นเต้นนิดหน่อย นิดหน่อยนิดเดียว พร้อมครับเฮ้ยเปิดเสียงเกมแป๊บ กด EC ก็เสียวๆตลอด วาวซ้ายวาวขวาเอาเลยดิ
อ๋อเหี้ยกูลืม หนึ่ง
บอสไม่เกิน2 นาทีอะคลิปกูสั้นอีกแล้ว ตื้อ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  คลิปนี้นะครับผมก็ลืมเปิดเสียงเพื่อนนะผมคือเปิดแหละแต่มันเบามากๆนะผมก็เลยไม่มีทั้งเสียงเกมแล้วก็เสียงเพื่อนนะผมมันก็จะมีเสียงผมพูดอยู่คนเดียวนะครับคลิปนี้ไม่มาก็ท็อปท็อปแบบนี้แหละ ท็อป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  โอ้โหวันนี้มีทั้งบาททั้งแดนเลยว่ะ มาแล้วไปแยกย้ายกูดูซ้ายแล้วกันกูอยากเจอแอดกับไหน โอ้ซีซิลด้วยว่ะไอ้เฮียตู้ซ้ายนี่โคตรเดือดอ่ะมาแล้วครับ
ซ้ายอยู่
Stalker ไอ้เฮียกากเอา
โอ้โหสต็อกเกอร์
ไปแล้วไม่ใช่หรอ
ฆ่าเร็วฆ่าเร็วฆ่าเร็ว ฆ่าเลยฆ่าเลยอย่าให้กูเปลืองให้กูเปลือง
ไม่มีของเหรอ
ไม่มี เฮ้ยมีเฮียอะไรปะวะ กูจำได้ว่าไม่มีนะ
เหี้ยอะไรวะ
ต้อง search ไหมเนี่ยกูจะได้วิ่งหนีเอาไงเอาไง โอ้ยแตกแล้ว
ธนูยิงอยู่เนี่ย
เออไต่โนไต่รู้เหรอว่าใช้ธนูอะไร
ชุบหน่อยชุบหน่อย สดชื่น พิษศักดิ์สิทธิ์ ยังไงวะเนี่ยต้องกำไหมเนี่ย ฆ่าไปเลยก็ได้มั้งกูว่าไม่มีเฮียอะไรหรอกฆ่าเลยนะ มันนิ้วมามันนิ้วมามันพูมา ยิงบ่ได้ หายแล้วหายแล้วโอ้โห
แม่งมากันคนเยอะอย่างนี้แบบ
มันพูมาอีกแล้ววะ คนเยอะจริง <laughs> ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยทีมตายปะน่ะ
ไม่ตายพิมพ์เดินออกให้
ขู่แบบ
โปปะ
กดยาสปีดปะเนี่ย
เป็นไง ไต่ลองวิเคราะห์หน่อยดิไต่ แตกแล้วแตกแล้ว
เฮ้ยทีมตาย
แตกแล้วพิมพ์แตก
บอกแล้วว่า
เฮ้ยมัน
มีทีมมาแล้วอุ่นใจ
ไม่ตายทีวะ
อ้าว
เออ
อุ้ยกูแตกกูแตก
เออมันไม่ตาย
มันเปลี่ยนธาตุไหมเนี่ย
อยู่ไม่ใช่หรอ
เออมันมุดอยู่หรือเปล่าเนี่ยไม่มีใครขุดเนี่ย
มันมุดอยู่
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวกูขุดให้
ไอ้โดน
อ๋อหอไอสัตว์เบลพีเจียนอยู่ที่นู่น
โอ้โห โอ้โหเจ็บเจ็บ
กูมีที่ขุดปะเนี่ยกูมีที่ขุดแป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้โห
มาแล้วขุดแล้วขุดแล้วขุดแล้ว มันมุดเหรอวะ เออจำได้แล้วมันมุดมันมุด
แต่ไอ้เบอร์เก็ตไป
ตอนนั้นเบลพีเจียนจำได้แล้ว จำได้แล้วจำได้แล้วโอ้โหเบลพีเจียนไม่ได้เอามาไง เดินขุดให้
อยู่ที่ต่างก็เดียวดิ
ไม่เป็นไรหรอกเนี่ยกดไซส์ได้เลย เนี่ยอยู่เนี่ยตีเราอยู่เนี่ย
มันเปลี่ยน
อุ้ยไหวหมด ไหวหมด
โอ้ what the fuck
มันมุดอยู่เนี่ยมันเดินตามมาแล้วเนี่ย
เฮ้ย
ไหวหมดอ่ะจะหยิบไว้ <laughs>
โอ้ what the fuck
ชุบหน่อยชุบหน่อย
ใครตามกูมาเต็มเลย
เฮ้ยตั้งหลักกันใหม่วะ
ตั้งหลักใหม่ เมื่อกี้มันไม่ตายแล้วยังไงแยกนะแยกนะหยิบไว้แป๊บโอ้โหนี่ก็ขยันสร้างคอนเทนต์ให้กูจริงๆเลยทุกคน คนอยู่ไหนโอ้ขอบคุณครับโอ้ยแตก
ยิงไม่เข้าเลย
ไฟไหม้ ไฟมันไหม้
โอ้แตก
ขอบคุณครับ
คุณชุบหน่อย
อยู่ไหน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 กัน
สายบนสายบน
ไอเซีย
เมื่อกี้มาวินเป็นคนส่องใช่ป่ะ stalker อะ
ใช่ใช่
ส่องตั้งแต่ต้นเลย
มันเป็น
คุณส่องไปครั้งเดียวเองนะแต่ตอนนี้มันหาชื่อไม่เจอมันส่องไม่ได้
ไม่ใช่
นี่ไง stalker อยู่เนี่ย
เอ้ามันไม่อยู่นี่เหรอเนี่ย
อยู่เนี่ย
ยิงไม่โดนเลย
มันอยู่เนี่ย เนี่ย
ขุดแล้วขุดแล้ว
โอ้ยตาย
วุ่นวายจังวะตอนมีมันเผานี่
ไม่ยิงมันไม่โดนเลยวะ
stalker นี่ยืนนิ่งๆเลย
ไหน stalker อยู่ไหนวะ
ไหนวะ
ชุบที่
โอ้โหมึง
นั่นก็อยู่ที่มาวินน่ะอยู่ที่มาวินน่ะ
โอ้โห
โอ้โห แตกแล้วเหรอ
ตายแล้ว
ยังอยู่เนี่ย ไหวกูหมดอีกแล้วเนี่ย โอ้ย โอ้ย
ก็ยิงไม่ได้วะ โอ้โหถอดธนูก
พี่มาวินอยู่ชุบ
ู
ขอบคุณครับหยิบไว้แป๊บ มันมุดไงมันอยู่ไหนวะเนี่ย นี่คือตายกันหมดแล้วเหรอ
ไม่ยิงตอนมันไม่มุดนี่แหละคือไม่เข้าเลย
มันอาจจะเปลี่ยนเกาะว่ะ
มันมุดอยู่ค่ะมันมุดอยู่ตรงนั่นแหละตรงที่มาวินอะ
นอนกันหมดแล้ว วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง
ปืนตาย
โอ้โห
เอ้ย
ลูกมันกระจายทั่วแบบนี้
นี่ไงศักดิ์สิทธิ์ มันเปลี่ยนธาตุ
stalker บอกแล้วมันเปลี่ยนท่าเป็นความมืดเมื่อกี้บอกอยู่
เห็นไหม ไม่แต่ต้องบอกว่าเปลี่ยนธาตุเป็นธาตุอื่นแล้วใช้ธนูความมืด
ก็แต่บอยใช้ธนูความมืด
โอ้ยแตกแตก หมดอีกแล้ว
อยู่ไหนเนี่ยมาวินอยู่ไหนอะ
อยู่บนอยู่บน
มาวินอยู่ไหนแตกยัง
ยังไม่แตกวิ่งอยู่แต่ว่าปั๊มหมดต้องหยิบปั๊ม
ทีมไว้อิมอยู่เนี่ย
ชุบแล้วพี่นิว
กูยอมตาย กูยอมตาย
โอ้
โอ๊ย
โอ้โห
<laughs> อยู่บนกันเหรอ พารินลงไปแล้วนี่ ชุบได้แล้วชุบไต่ได้แล้ว
ซีรีส์จุดได้แล้วนะจุดได้แล้วมีซีรีส์โอ้โหซีเรีย
เอาซีเรียเดินมาเอาลากซีเรียไปฆ่าได้นะซีเรียไม่เท่าไหร่หรอก บอสอยู่ข้างล่างว่ะตอนนี้ เฮ้ยกูว่างแล้วกูว่างแล้ว
ไม่เมื่อกี้
<laughs> มึงคุยกับใครอยู่วะ
มาวินก็มา
โอ้ตาย เฮ้ยไม่ยัง
อุ๊ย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  professional ว้าว นี่คือต้องปั๊มเอาเองฮะ
เออ โอ๊ย
<laughs> สดชื่น คือมันท่ามันตัวท่าอะไรเนี่ย
มันมีวิญญาณตัวหนึ่งอะซีเรีย
อ๋อนะ
แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ที่มึง
อันนี้คือต้องปั๊มเองทั้งหมดเลยใช่ไหม รอแล้วก็ยังไม่มีอ่ะ อันนี้มันศักดิ์สิทธิ์อ่ะ มันไม่ค่อยเข้า โห มันซัดกูมานาหมดเลยว่ะ โอ้ย กูต้องหยิบบูอ่ะ หยิบบูแป๊บ เฮ้ยเฮียไม่บูดีกว่าวะ กดเป็นดอกแม่งเลยสัส
บอสอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างล่าง พร้อมไหม
ปลา
พร้อมพร้อมพร้อม
เอาลิมิตอยู่อะ
ต้องใช้ลูกมืดใช่ไหม
ใช่
ได้
นี่ไง เดี๋ยวขุดให้ข้างๆ กูยืนอยู่ข้างๆ
ตอนนี้มันลูก อ๋อมันมาหมดเลยใช่ปะ
มาหมดเลย คนยับยับ แตก กูได้ MVP ว่ะ มีดกับ High Weapon มีดกระจอก เอ้ย MVP เฉยโถ่เอ้ย จบแล้ว วันนี้จบแล้ว ก็พอจะเป็นคลิปได้อยู่ ซ้ำ เอา ซ้ำเหมือนกันเหรอ ซ้ำกันหมดเลยเหรอ ซ้ำกันหมดว่ะ ไอ้เหี้ยเราก็ซ้ำ ซ้ำ ไอ้เหี้ย High Weapon ขายไหม ได้ Magic Card ด้วยนะ ขายหรือเปิด แล้ว MCA นี่คือเปิดหรือขาย เอาบิ๊กมึงเปิดไปบิ๊กกูให้มึงเปิดกูใจดี นี่ขนาดทำคลิปนะเนี่ย กูยังไม่เปิดเองเลยไอ้สัตว์ ดวงไม่ดี
เออ เอาไป
ไปเปิดวาร์ปเปิดวาร์ปให้เขา
โคบอลลีดโคบอลลีดเดอร์
อ้อฮ่อโยนทิ้งด้วย
เขาบี้วิ่งกลับแล้ว
แล้ว High Weapon อ่ะ ลีลาสุดๆ กูรอปิดคลิปเนี่ย OPM มีดกระจอกหมา
โอ้กระทาน่าจะกากแล้ว กระทาทอน
จริงปะเนี่ย มึงเอาไปขายด้วย OPM คุยกับผมก็จบแล้วผมสำหรับบอส Stalker นะผมเคยเจอไปแล้วนะ แต่ว่าตอนนั้นไม่ได้ทำคลิปนะ ก็เรียบร้อยแล้วผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผมกับเกม Ragnarok Online ผมสำหรับบอส Stalker นะผมมันจะเปลี่ยน ตอนแรกมันจะเป็นเกาะธาตุพิษใช่ปะเอาศักดิ์สิทธิ์ยิง แล้วสักพักมันจะเปลี่ยนธาตุเป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์ เอาศักดิ์สิทธิ์ยิงมันจะมิด มันจะต้องเปลี่ยนเป็นมืดนะครับผมก็ระวังกันด้วย แล้วก็บอสตัวนี้มุดยับยับนะครับผมก็มีคลิปขุดหรือไม่ก็ มีมายงมายาอะไรเงี้ยก็ช่วยได้ หรือไม่ต้องมีมายาก็ไม่เป็นไรมั้งขุดรัวๆไว้อะถ้าเกิดคนแท้งมันมีขุดอะก็จะผ่านได้ โอเคผมเจอกันใหม่คลิปหน้ากับเกม Ragnarok Online ผมสำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ